สวัสดีค่ะนะคะสำหรับท่านใดนะที่ใช้ Trading View แบบฟรีอยู่เนาะยังไม่พร้อมที่จะอัปเกรดนะคะ นะคะเดี๋ยวลุงมา ให้วิธีเนาะคือใช้ indicator ฟรี 4 ตัวนะคะฟรี 4 ตัวเนาะแต่ว่าเราต้องประยุกต์ใช้นิดนึงนะเพราะว่าเราใช้ของฟรีนะคะอันนี้เข้าใจเหตุผลเนาะ นะคะ Trading View เนี่ยเขาให้บริการฟรีมาแบบนี้หลายปีนะคะประมาณ 5-6 ปีมากกว่า 10ซะด้วยซ้ำนะคะที่เขาให้เราใช้ฟรีเนาะ3ตัวนะคะตอนนี้เนี่ยเขาก็ปรับละเพราะมีคนใช้เยอะนะคะเขาก็ปรับนะคะให้เราใช้ฟรีอยู่2ตัวนะคะแต่ถ้าท่านใดไม่พร้อมที่จะอัปเกรดเนาะก็คือว่าเรายังจะต้องการใช้ของฟรีอยู่นะคะให้ทำแบบนี้นะคะ เอากรณีในคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะคอมพิวเตอร์ก่อนนะให้ท่านเข้ามานะคะในลักษณะอย่างนี้นะคะเข้ามาที่ Google ก่อนก็ได้นะคะนะคะเข้ามาที่ Google ก่อนนะแล้วพิมพ์คำว่า Trading View แบบนี้อ่ะพอท่านพิมพ์แบบนี้นะแล้วให้ท่านกดตรงที่ชาร์ตนะคะกดป้ายนะคะแบบนี้เนาะนะคะ เนี่ยเขาก็จะขึ้นมานะคะอันนี้ที่ลุงเอาเมาส์ชี้นะคะก็คือนะคะ ย่อขยายเนาะอันนี้คือขยายนะคะขยายเต็มเลยนะคะทีนี้เนี่ยเราจะได้ indicator นะคะ2ตัวแบบนี้นะคะอันนี้2ตัวนะคะแล้วก็ฝั่งนี้อีก2ตัวเนาะนะคะ ทีนี้เนี่ยให้เรามากดตรงที่นะคะคำว่า indicator นะคะต้องลบ2ตัวนี้ทิ้งก่อนให้เรานะคะ ดูเมาส์ที่ลุงชี้นะคะเอาเมาส์นะคะไปชี้ที่นะคะ indicator อันเดิมก่อนแล้วก็คลิกนะคะแล้วก็กดปุ่ม delete นะคะหรือว่าคลิกขวาแล้ว delete ได้เลยนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะให้เมาส์ไปชี้ก่อนแล้วกด1ครั้งแล้วให้กดปุ่ม delete ตรงแป้นคีย์บอร์ดของเรานะหรือคลิกขวาแล้วกด delete ได้เลยนะคะอ่ะแล้วก็เพิ่ม indicator ใหม่อ่ะนะคะแต่ละท่านใช้ไม่เหมือนกันอ่ะลุงยกตัวอย่างเนาะว่าเอา RSI แล้วกันนะคะ RSI นะ RSI นะคะอีกอันนึงเอาอะไรเอ่ยนะคะอีกอันนึงเอาอะไรเอ่ยเอา Sto แล้วกันเนาะแบบคนใช้เยอะนะคะ Sto นะคะแบบนี้นะคะแบบนี้เนาะนะคะท่านก็จะได้ indicator อยู่4ตัว1ตัว buy และ sell นะคะตัวนี้เนาะ2ตัวก็คือตัวที่เป็นเทรนแนวโน้มขาขึ้นขาลงนะคะ3 Sto 4 3 Sto 4 RSI ท่านก็จะได้อยู่4ตัวในการวิเคราะห์แบบนี้นะคะ มันอาจจะ ไม่ได้อยู่รวมกันเนาะแต่เราสามารถดูแบบนี้ได้นะคะเพื่อความ ประหยัดเนาะไม่ต้องเสียตังค์นะคะอันนี้สำหรับ ท่านที่ต้องการใช้ของฟรีเนาะเราต้องเข้าใจนะเราประยุกต์ใช้เอาเนาะเพราะเราใช้ของฟรีนะคะอ่ะอันนี้ time frame 45 นาทีเนาะ อันนี้ก็จะเป็น 45 นาทีมันก็จะมาในลักษณะแบบนี้สัญญาณสั่ง sell ละนะคะถ้าใครนะคะถ้าใครที่ใช้ของฟรีเนาะ คุณสามารถไปออกแบบระบบเทรดของคุณได้เองนะถ้าใครที่ไม่ได้เรียนกับลุงนะคะ คุณสามารถออกแบบระบบของคุณได้เลยนะคะ แต่ต้องเอาไปทดลองนะคะ ทีนี้เนี่ยมันมีสัญญาณสั่ง sell ละเห็นไหมคะ แล้วเราจะ sell ได้ไหมเนี่ย เห็นไหมอ๋อ มันตัดกันแล้วนี่นะ RSI ตัดลงแล้วนะคะ Sto ก็ตัดนะคะ ฉะนั้นเรากด order sell ตรงนี้ได้นะคะอ่ะ อย่างนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างนะลุงอธิบายถึงให้ฟังนะว่าตัวอย่าง นี่มันเป็นเทรนขาขึ้นนี่นะ เห็นไหม มันเป็นเทรนขาขึ้นนี่นะนะคะ แล้วก็ TP ตรงเส้นสีเขียวก็พอนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะเขาเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ แล้ว SL เท่าไหร่นะคะ SL ที่ตรงนี้ละกันนะคะ ที่ตรงนี้ละกันนะคะ อ่ะ ตรงนี้เนาะ ให้มันได้ 1.1 เท่านะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ยนะคะ เพราะว่าเราสวนเทรนไง ถ้าเป็นไปได้นะคะ ไม่ต้องเข้านะ ถ้าใครที่รับความเสี่ยงไม่ได้หุย1เท่ามันเสี่ยงไปนะคะ ไม่ต้องเข้าก็ได้นะคะ เพราะว่าเรากำลังทำอะไรสวนเทรนนะคะ มันไม่ใช่เทรนขาขึ้น เอ่ย มันไม่ใช่เทรนขาลงนะ แต่เรากด sell เราต้องรู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ เรากำลังสวนเทรนดังนั้นเนี่ย รีบเข้ารีบออกนะ กรณีสวนเทรนนะคะ ถ้าจะให้ได้เปรียบเนี่ยก็ต้องเป็นเทรนขาขึ้นนะคะอ่ะนะคะ เห็นไหมพอเราคลิกตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยน เห็นไหมคะ มันลิงก์กันนะคะ เราลบตรงนี้แต่ว่าเราต้องมาลบตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาลบลบสองที่นะ แต่เวลากดออเดอร์อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลุงคลิกให้ดูเนาะ กดซื้อแบบนี้เห็นไหม มันขึ้นสองที่ แล้วเวลาลบอะค่ะ ลบที่ใดที่หนึ่งนะคะ นะคะที่นี้ก็จะหายด้วย อ๋อ โอเคนะคะ หายพร้อมกันทั้งคู่นะคะ นะคะ อ่ะ นะคะ สรุปก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนคอมพิวเตอร์ เอ้ย ส่วนมือถือก็ทำเหมือนกันนะ มือถือเราเข้าผ่านแอปพลิเคชัน 1 อัน อีกอันนึงให้ไปเข้าผ่าน Google นะคะ นะคะ โอเคเนาะ ก็คือเข้าเหมือนกันเลยนะคะ นะคะ ก็คือเข้าเหมือนกันนะคะ คือเราใช้ของฟรีนะ เราต้องประยุกต์ใช้อ่ะนะคะ ฉลาดใช้นะคะ ให้ฉลาดใช้นะ อย่าไปตะบี้ตะบันแบบ เมื่อก่อนเคยใช้แบบนี้แบบนี้นี้จะเอาแบบนี้ในลักษณะฟรีมันเป็นไปไม่ได้นะ อย่าไปเอามือทุบก้อนหินแบบนั้นนะคะ เราก็ประยุกต์ใช้เอานะคะ ปรับ mindset นะคะ เนี่ยก็ได้ของฟรีมันก็เข้าออเดอร์ได้อย่างที่ลุงอธิบายให้ฟังเมื่อกี้เนาะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ